ใช้ฟรีเขาเป็นบริษัททำอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าทางนี้เขาจะใช้อะไร
วันนี้นี่มีแต่เรื่องชาวบ้านเซ็นแฟร์ไม่ทัน เข้ามาเช้าเลยเรื่องชาวบ้านเรื่องอะไรเมื่อกี้ก็ล่าสุดก็มีจะพาชาวบ้านไปรักษาโรคจิตที่สงขลาก็มีเยอะแยะเลย
อ๋อ ครับพอดีคนเรื่องงาน ผมปรึกษาเรื่องหนึ่ง พอดีทางค่ายกะลุวอเนี่ยฉุกเฉินของโรงพยาบาลนราธิวาสมาหนึ่งคัน และจะบริการกำลังพลใน จะเชื่อมต่อกันอีกไหมจับมือกันอีกไหม
เหมือนเดิม
จับมือกันไหม
กรณีที่บริการที่ผมมีนโยบายบริการประชาชนเราไม่เลือกว่าคนอยู่เขตไหน เขตพื้นที่ใคร เหมือนตอนนี้เนี่ยที่ผมปฏิบัติ กะลุวอกับกะลุวอเหนือนะตั้งแต่อดีตเลยพอตอนหลังเขาซื้อรถก็ทำงานร่วมกัน
อ๋อ
นะครับว่าคือเราไม่ต้องแบ่งเขตว่าคนไข้ของเขตนี้เขตนี้นะกรณีที่ไม่ทันเขาจะประสานเขาจะมีวอประสานด้วยกันว่าตอนนี้รถเขตนี้ขาดนะเอารถนี้ไปช่วยกันให้ทัน ไม่แบ่งเขตเรื่องอย่างนี้มันไม่มีเวลาที่มานั่งแบ่งเพราะฉะนั้น
อืมอันนี้ดีเลย
ทางค่ายที่เขาจะเอารถพยาบาลมาก็สามารถบริการ ทั้งหมดเราไม่
เพราะงั้นจับมือกันได้
ได้
โอ้ไม่มีปัญหาสิ่
เรื องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำงานร่วมกันไม่ใช่ของใครของมัน 4-5 แสนใช่เครื่องเลื่อยและก็เครื่องอัด
นี่ก็จะมาคุยกันบ่ายเนี่ยบ่ายโมงเนี่ย
โอ้เยี่ยม ท่านรับเลยเอาก่อน เอาเลย
เดี๋ยวการใช้งานค่อยว่ากันนะ
ผมก็อยากได้จะตาย ใช่
คือพอดีผอ.ลงว่ามันอยู่คนละเขตกันผมที่แรกผมจะเชิญคุยกันที่ค่ายกะลุวอ
ที่ ใช่ ไปเลย
แต่วันนี้บ่ายโมงท่านจะมาอีกจะไป
ที่ของมีค่าหมดช่วยคนเป็นเลื่อยเป็นอัดออกมาแบบรถฉีกออกมาเลยอ่ะ
เครื่องขา ใช่ งัดเหล็ก
เพียงแค่เบาๆผมก็เลยซื้อเองพอตอนหลังนี่รถที่ใช้อยู่ผมได้รางวัล ล้านนะครับ
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็มาซื้อรถ นะถ้าไม่มีใครใช้ไม่เป็น